สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านค่ะและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจกับปอแดง ชาแนลมาตลอดนะคะ ทุกท่านค่ะเมื่อคืนนี้เนาะน้องอุ๋งอิ๋งแสดงบนเวทีน้องปวดท้องน้องไปอัดเสียง อยู่ห้องอัดเสียงน้องบ่ได้กินข้าว แล้วก็น้องก็กินข้าวบ่เป็นเวลาพร้อมเขาเป็นเวลากดมันเป็นกรดในกระเพาะมันตีขึ้นเนาะปอแดงเคยเป็นเด้แดงก็เป็นตลอดเป็นอยู่เรื่อยเวลามันตีขึ้นสิแน่นมันสิจุกนะคะจุกแล้วก็สิลามทั้งหลังพร้อมเจ็บนะคะเจ็บเห็นน้องเป็นแล้วก็โอ๊ยคือใส่ตัวเองตัวเองเคยเป็นมันเจ็บมันทรมานหลายได้ค่ะทุกท่านแต่ว่าน้องมีสปิริตหลายเนาะร้องเพลงอดทนอดกลั้นขนาดเลยนะคะอดทน น้องอ่าเห็นใจ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็มารอเบิ่งน้องตั้งหลายเนาะตั้งหลายหลายเมื่อคืนก็ได้ โอ้ยเห็นหน้าน้องสีหน้าน้อง น้อง เจ็บนะคะเจ็บเจ็บปอแดงรู้รู้ถึงซึ่งถึงการเจ็บนะคะเจ็บปวดปวดท้องน่ะท้องเป็นโรคกระเพาะ เสียงน้องก็บ่ค่อยอยากมีพร้อมเมื่อคืนเพราะมันเวลามันตีขึ้นมามันเสียงมันก็สิบ่มีเสียงค่ะเห็นแล้วโอ้น้ำตาหลั่งนำน้องนะคะไห้นำนำค่ะทุกท่านน้ำตามันไหลออกมันสงสารอ่าก็ประทับใจนะคะซึ้งใจแม่ปิยพรกับแม่แก้มสกาวเดือนไปซอยน้องนะคะร้องเพลงอยู่หลังเวที โอ้ยเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มใจเขาเจ้าฮักน้องแพงน้องหลายเนาะน้องมนต์อิงก็ประคองน้องตลอดเนาะประคองน้องตลอดประทับใจแฮงๆซึ้งใจแฮงมากๆก็คือ น้องลำเพลินร้องแทนเอื้อยได้ นะครับ หัวเอื้อยร้องเสียงบ่ค่อยมีพอหยุดถามว่าอ่าร้องแทนได้บ่ร้องแทนได้ค่ะว่าซั่นนะคะบัดนี้เพลงหยังเลือกเขาซะอ้ายเพิ่นว่าน้องอิงก็มาร้องนำกันน้องกับน้องลำเพลินเพิ่นก็ร้องนำกันเนาะ เด็กน้อยอายุส่ำนี้เนาะโอ้ยซาบซึ้งน้ำใจมากๆค่ะเวลาน้องเอื้อนเนาะเอื้อนเด็กตาด้านๆมันก็หยุดสะงักไปเนาะเฮาเห็นเฮาก็โอ้ยเนาะ โอ้ยอีหล่าเอ้ยกลั้นใจนำอีหล่าอีหล่าเอ้ยเจ้าอย่าล้มเด้อบางทีน้องสิล้มได้เพราะมัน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 ลาบทางด้านหลังนี่มัน มันมันยืนแทบสิบ่ได้เลยค่ะทุกท่านปอแดงเป็นมาแล้วคือมันตีขึ้นตีขึ้นมันสิลาวทางด้านหลังแทบสิยืนบ่ได้เลยน่ะยืนบ่ได้เลยเสียงก็สิขาดหายไปเพราะมันเจ็บแต่น้องอดทนอดทนเด็กอายุแค่สิบหกปีอดทนอดกลั้นขนาดมากๆเลย โอ้ยนะคะแต่น้องน้องแสดงสปิริต สูงสุดสุดยอดยอดมากเลยถ้าเป็นคนอื่นบ่ขึ้นแล้วค่ะเวทีบ่ขึ้นแล้วแต่น้องเป็นห่วง เอฟ ซี ย้าน เอฟ ซี เสียกำลังใจมารอดูน้องมารอรอชมน้อง เอฟ ซี ก็เข้าใจเนาะพากันซอยร้องซอยน้องร้องเพลงเมื่อคืนนี้นะครับ เอ้ยนะครับแต่เดี๋ยวนี้น้องก็สบายแล้วว่าซั่นไปหาหมอแล้วพอหยุดแล้วก็อุกอังเนาะสิไปหาหมอก่อนบ่อีหล่าสิไปหาหมอก่อนบ่ ถ้าเจ็บแฮงอีหลีค่ะเจ็บแฮงอีหลีดีแต่น้องบ่บ่บ่ทรุดลงเนาะถ้าทรุดลงนี่ มันมันตีขึ้นมานี่โอ๊ยปอแดงเป็นมาตั้งสิบ ยี่สิบกว่าปีปอแดงเป็นมาน่ะทรมานมากๆนะคะทุกท่านคือกินข้าวบ่เป็นเวลาบ่ตรงเวลานี่มันสิขึ้นกินน้ำอารมณ์หนึ่งน้ำอารมณ์มันมีกรดมีแก๊สมันก็สิตีขึ้นนะคะตีขึ้นตีขึ้นมันแน่นจุกในลิ้นปี่เฮาจุกแล้วก็มันก็แสบแล้วก็ออกร้อนแล้วก็มันก็ร้าวทั้งหลังเจ็บเจ็บเจ็บนะคะสงสารอีหลาหลายๆนะคะมีความรับผิดชอบสูงสูงค่ะเป็นบางคนน่ะขอลาแล้วนะคะอีหลาลาบ่ได้เพราะว่า เอฟ ซี พ่อพ่อแม่รออีหลาอยู่อีหลาคิดเสมอว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีบุญคุณกับอีหลานะคะแต่ตอนนี้มาไปเบิ่งไปหาหมอแล้วว่าซั่นดีแล้วดีแล้วเศร้าแล้วว่าซั่นแม่น้อยกับคุมให้กินข้าววางวางช่วงนี่ล่ะช่วงช่วงเที่ยงๆเพิ่นกินข้าวถือไม้ถือไม้เรียวคุมพร้อมว่าซั่นให้กินข้าวให้กินเวลาให้กินเวลาบ่ให้กินอันผิดเวลามื้อวานน้องไปอัดเสียงเนาะอัดเสียงน้องก็เครียดพร้อมเครียดเพลงเสียงมันบ่เข้ากับคีย์เพลงบ่ได้มันก็เคร่งเครียดมีการอาการเครียดพร้อมกรดไหลย้อนนี่เครียดก็ขึ้นนะคะคันเฮาเครียดๆมันก็เครียดลงกระเพาะมันสิออกร้อนวือๆในกระเพาะแล้วมันก็ตีขึ้นค่ะตีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นน้องก็กินตรงเวลาอย่าเครียดเด้ออย่าเครียดพยายามอย่าเครียดแต่บอกบอกแต่น้องเป็นคนอดทนเนาะน้องสิบ่เว้าเลยนะคะบ่เว้าบ่หยังนะคะโอ้ยเห็นแล้วก็น้ำตาไหลทุกท่านทุกท่านเป็นคือปอแดงอยู่บ่เห็นแล้วน้ำตาไหลน้ำตาซึมไห้นำน้องน้องบ่ไห้แต่เฮาก็ไห้ไห้เพราะว่าน้องกั้นเด้กั้นกั้นอดอดอดปอแดงเป็นมาแล้วค่ะเป็นมาแล้วเรื่องมื้อนี้โอ้ยมันทรมานมากๆยิ่งมาตีไปทางหลังนะคะมันไปดันทางหลังอีกโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนะคะทุกท่านเจ็บมากๆมื้อนี้น้องก็สิไปโชว์ตัวเนาะโชว์ตัวอยู่อ่าเขาประกวดโคขุนแม่นบ่โคขุนอยู่ศรีสะเกษน้องสิไปโชว์ตัวไปแล้วค่ะไปแล้วแต่งตัวด้วยของแต่งตัวแล้วนะคะบางบอกว่าหายแล้วจ้าหายแล้วเพิ่นว่าเพิ่นหายแล้วมื้อแลงสู้ๆนะคะสู้ๆสู้เพิ่นก็ได้นางเอกมาใหม่เนาะน้องแก้มก็ลงอีหลีเนาะน้องได้ได้นางเอกมาใหม่น้องอ้อมแอมเพชรบ้านแพงก็หน้าตาสวยหน้าตาน่าฮักน่าฮักอยู่นะครับเฮาก็ค่อยเบิ่งน้องก็สิขึ้นเวทีมื้อแลงนี่เนาะน้องอ้อมแอมเนาะนะคะทุกท่านเห็นน้องทรมานมากๆนะคะโรคอันนี้ทรมานมากๆแล้วก็ถ้ามันก็จะเป็นตลอดนะคะถ้าเราไม่ปรับปรับปรับกินข้าวให้ตรงเวลาปรับแต่ประเด็นก็เป็นนะเป็นมาประเด็นก็เป็นมาแต่อยู่มมหกประเด็นเป็นมาเป็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะทุกท่านเป็นมาเรื่อยยิ่งมาผ่าตัดถุงน้ำดีเขาแห้งเป็นตลอดเลยบาดนี้แต่ว่าแปลกแปลกอย่างหนึ่งเด้อเป็นให้ยาดีค่ะยาดียาดียาวิเศษยาดีปกติเป็นสิกินยาคิมินสั้นตลอดกินพริกขมิ้นสั้นล้างอาหารกินอยู่เรื่อยนะคะกินกินพอทุเลาบ่หายขาดดอกแล้วก็ต่อมาก็มันกินแอนตาซินเพราะมันฮ้อนร้อนขึ้นมามันแสบขึ้นมามันตีขึ้นมาก็กินแอนตาซินมันก็ว่าไปมันก็พอแทพอแทลดซื่อๆลดกรดลดแก๊สซื่อๆพอทุเลาซื่อบ่แทงแปลกแปลกอย่างหนึ่งบ่เขาบอกก็หลายกินเนาะกินอัน อ่าใบสาบเสือใบสาบเสือปาแดงก็กินกินได้เอามาปั่นกินยามมื้อเช้ากินกับไผเป็นแผลในกระเพาะอาหารก็กินใบสาบเสือก็สิเซาได้มันสมานแผลเนาะ แต่ตอนนี้ปาแดงไม่ได้กินยาหยังเลยเด้ไม่ได้กินยาหยังเลย ตั้งแต่ปาแดงมาติดตามชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งน่ะ นะคะ เป็นยาวิเศษค่ะบ่เครียดบ่ทำให้เครียดเลยนะคะบ่ทำเครียดแต่กินข้าวก็บ่ตรงเวลาปานใดเพราะว่ามันเบิ่งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ บ่เครียดบ่หยังก็บ่ร้อนท้องแต่ก่อนสิร้อนท้องคุมื้อคุมื้อร้อนท้อง ร้อนขึ้นมากินแกงหน่อไม้ก็บ่ได้นะคะกินอาหารเผ็ดก็บ่ได้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย มาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งมาดูแลดูน้องอุ๋งอิ๋งไปเห็นกำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งมาติดตามชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งคุมื้อคุมื้อคุคืนคุคืนนะคะมันหายโดยปริยายกับทุกท่านบ่มีความเครียดเลยบ่มีซีเรียสบ่มีเครียดหยังเลยยาอุ๋งอิ๋งค่ะทุกท่านยาอุ๋งอิ๋งมันจะห้ามเฮาสิเวลาเฮามาไลฟ์สดหรือเฮามาเบิ่งคลิปน้องอิ๋งเฮาสิยิ้มไปนำพร้อมหัวเราะนำพร้อมนะคะน้องน้องสุขเฮาก็สุขนำน้องทุกข์เฮาก็ทุกข์นำส่วนมากน้องน้องสิอ่ามีมุกตลกๆให้เฮายิ้มเฮาหัวเนาะแล้วเวลามาไลฟ์สดปานใดก็สิยิ้มหัวกับ เอฟ ซี เอฟ ซี พาเว้าหยังปานใดก็เว้านำกันก็ม่วนไปนำเลยบ่รู้เลยว่ามันหายตอนใดมันบ่มีอาการขึ้นมาเป็น ปาแดงรู้สึกว่าบ่มีอาการขึ้นมาสามเดือนตั้งแต่ไปเบิ่งน้องอิ๋งมาเนี่ยสามเดือนกว่าล่ะบ่มีอาการแสบท้องบ่มีการออกร้อนท้องบ่มีการมันแน่นมันจุกท้องเลยนะคะทุกท่านแปลกบ่แปลกบ่เนาะแปลกได้โอ้ยปานนี้ก็เห็นน้อง เจ็บปวดหลายเมื่อคืนนี้โอ้ยเนาะ เจ็บปวดทรมานหลายโอ้ยอีหล่าเอ้ยแม่ก็น้ำตาไหลนำเจ้านะคะปลื้มปลาบปลื้มดีใจคนฮักน้องก็หลายหลายเนาะทุกท่านเนาะในประเด็นก็มาเว้าให้ฟังมาเล่าให้ฟังว่า สงสารน้องอุ๋งอิ๋งหลายเมื่อคืนนี่นะคะแต่น้องเอาอยู่ได้เมื่อคืนร้องจบทุกเพลงถึงแม้นก็จะกระท่อนกระแท่นบ้างบางครั้งน้องก็สิร้องบ่ได้ก็มีนะคะแต่ เอฟ ซี ก็ซอยร้องน้องซอยซอยน้องร้อง เอฟ ซี ก็เข้าใจน้องนะคะเข้าใจน้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะให้กับปาแดงมามาฟังปาแดงเว้าเรื่องน้องนะคะสงสารน้องขอบคุณหลายค่ะทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกับปาแดง Channel ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ